สวัสดีค่ะ ครูเอญ่าอภิญญาพันธสานะคะ วันนี้ค่ะกับโปรแกรมพิเศษนี้อีกแล้วนะคะ กับปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะค่ะ วันนี้เดินทางมาถึง day ที่ สิบแปด แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราอยากดึงดูดยอดได้นะคะ ให้ทำอย่างไรนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เราอยากมียอดขาย ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณต้องมีสิ่งแรกเลยคืออารมณ์ดี วันนี้คุณถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเป็นลูกค้า คุณอยากซื้อสินค้ากับผู้ขาย หน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าตึงเครียดไหมคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ วันนี้ถ้าคุณตัวคุณเองเป็นผู้ขายค่ะ คุณต้องอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ สร้างอารมณ์สร้างความสุขให้กับตัวเองให้ได้ ขายรอยยิ้มของเราให้ได้ก่อน เมื่อผู้ซื้อเขาเห็นเราเนี่ยนะคะ แน่นอนเก็บกวาดนะคะ คุณอยากได้ยอดเท่าไหร่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สิ่งที่สองค่ะ เราเช็คค่ะว่าเรา present สินค้าของเราเนี่ยบ่อยมากเท่าไหร่ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากดึงดูดยอดได้ โดยที่คุณไม่ present สินค้าของคุณเลย ผู้ซื้อเขาจะเดินเข้ามาซื้อคุณได้ยังไง ในเมื่อเขาไม่รู้จัก เห็นไหม มองข้ามสิ่งเล็กๆแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเรามองข้ามยอดขายของเราเช่นเดียวกันนะ สิ่งที่สามค่ะ คือการดูแลลูกค้าทุกระดับประทับใจเมื่อเราอยากดึงดูดยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง เราถามลูกค้าคุยกับลูกค้านะคะ เสวนากับลูกค้าหน่อยสร้างสัมพันธไมตรีกับลูกค้า เมื่อเขา love คุณค่ะ แน่นอนเกิดการซื้อซ้ำขึ้น เมื่อคุณไปที่ไหนหรือไปที่ใดเขาก็ต้องถามคุณอยู่แล้วค่ะนะคะจำได้ไหมจำลูกค้าคนนี้ได้หรือเปล่า นั่นคือ memory แห่งรายได้ของคุณนะคะ นี่คือ key ที่สุดยอดอีกหนึ่ง key นะคะที่ครูอยากแบ่งปันพวกเราทุกคนในวันนี้ อยากมียอดเข้าเป้าแตกอยากดึงดูดยอดง่ายๆทำแค่นี้เองนะจ๊ะ ลองไปทำดูค่ะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ